สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาชมตะกร้อ ข้ามฟรีสไตล์นะครับโอ้โหติดแง่งอย่างสวยเลยครับพี่อุ้ยลูกนี้ โอ้โหพี่ท็อปเตะพลิกเน็ตครับ ฝั่งนู้นจะเป็นพี่ท็อปจันนะฮะ กับพี่อุ้ยนะครับ weight ห้าสิบ up นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทีมงานอัญชลีนะฮะ น้องบอลนะครับบอลซ้ายนะฮะกับพี่ลอดนะครับ เดินทางมาจากอัญชลีนะครับ มาปะทะสาธรครับวันนี้ครับทีมงานสาธรนะครับ เกมสิบสองไม่ดิวนะครับ สกอร์ตอนนี้ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งนะฮะ เกมสิบไม่ดิวนะฮะไม่ใช่เกมสิบสองนะครับ เนื่องจากล็อกกันนานนะฮะ ดูลูกเตะพี่ท็อปครับกลางคอร์ดโอ้โหไหลสายสวยงามนะตรงนี้ สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟโดยพี่อุ้ยครับ ไปหน้าขวาเจ้าบอลเปิด พี่ลอดยกอย่างนี้ก็โอ้โหเจ้าบอลเตะสวยงามครับตรงนี้ สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับ <laughs> ไอ้ท็อปเตะกลางคอร์ดโอ้โหเต็มข้อครับตรงนี้ สกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะครับเสิร์ฟโดยพี่อุ้ยครับตัดหน้าขวาเจ้าบอลเปิดหนึ่ง ยกมาอย่างนี้โอ้โหเจ้าบอลเตะสวยครับ สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟโดยพี่รอดครับหยอดลูกนี้ครับ ช่วยจับหนึ่ง สองโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ พี่ท็อปเตะไม่ได้เกี่ยวเลยนะ สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับเสิร์ฟโดยพี่อุ้ยครับลูกนี้เข้าช่องครับเจ้าบอลจับหนึ่ง สองเขียวครับโอ้โหสวยงามครับ
ใส่ไข่สองร้อย
สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับ มาครับพี่อุ้ยยกมาลูกนี้สวยงามครับโอ้โหติดเกี่ยว เสียดายครับลูกนี้ล้นนะ
เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่าย
สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับ พี่อุ้ยเสิร์ฟนะครับตรงนี้
ตกลงเอาของแล้วเนี่ย ไม่มีดาบ ไม่มี เดี๋ยวมันตีดาบไม่ได้
สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับ บอลเปิดลูกนี้ครับ ไปครับพี่รอดยกสวยงามครับลูกนี้โอ้โหเจ้าบอลเตะดีครับ สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งนะ เกมสิบนะครับไม่ดิวนะฮะ โอ้โหลูกนี้สวยงามครับพี่ท็อปเตะเต็มข้อครับโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ เกมสิบไม่ดิวนะครับ อาวุโสเสิร์ฟนะครับ ฝั่งโน้นพี่อุ้ยเสิร์ฟนะครับฝั่งนี้นี่เป็นพี่รอดเสิร์ฟนะครับ ตัวเตะฝั่งนี้นี่เป็นเจ้าบอลซ้ายนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นพี่ท็อปจันนะครับเข้าช่องพี่รอดจับหนึ่งเปนิดหน่อยครับยังไหลมาได้ครับเจ้าบอลเตะลูกสั้นครับโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งนะฮะ หลอดเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้เข้าช่องครับโอ้โห ลูกนี้ออกนะ ครับมาดู พี่อุ้ยเสิร์ฟกันบ้างนะฮะ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับ พี่ลอดไปไหนเข้าช่องครับลูกนี้อ้าวยังอยู่ครับ ยกเข้ามาพี่ท็อปโอ้โหดึงหน้าซ้ายครับตรงนี้ สวยงามนะครับลูกเตะพี่ท็อปครับ เหลี่ยมนี้เกมสิบนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะล็อกนานแค่ไหนนะฮะ เซตแรกนะครับฝั่งอัญชลีชนะนะฮะ นี่เป็นเซตที่สองนะครับฝั่งพี่ท็อปจันขอแก้นะครับเจ้าบอลครึ่งรอบโอ้โหเต็มข้อครับตรงนี้ สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับ แต้มฝั่งนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ติดเน็ตนะฮะตรงนี้ไม่ข้ามนะครับ อันนี้เปลี่ยนทรงนะครับ พี่อุ้ยได้ทรงนะครับลูกนี้ สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับ เข้าช่องตรงนี้ครับเปิด หลอดยกสวยงามครับเจ้าบอลโอ้โหเต็มข้อครับตรงนี้ สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ สอง option เสิร์ฟฟรีเหลี่ยมหนึ่งแปรข้ามหัวหัวเหลี่ยมหนึ่ง โอ้โห หลบเกือบไม่ทันครับตรงนี้ สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับ เจ้าบอลเปิดตรงนี้มีลอดยกสวยงามครับครึ่งรอบโอ้โห เจ้าบอลนี่ครึ่งรอบก็ดีนะฮะขึ้นเตะก็ได้นะครับ สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับ หลอดไปไหนลูกนี้เจาะพี่อุ้ยครับโอ้โหพี่อุ้ยจับสบายๆครับ พี่ท็อปจันโอ้โหเตะเต็มข้อครับลูกนี้ สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับ เอาละพี่อุ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามแล้วนะฮะตอนนี้ มาชมลูกเสิร์ฟพี่ลอดกันบ้างนะฮะ สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับ หยอดลูกนี้โอ้โหสวยงามครับโอ้โหได้ลูกเสิร์ฟแล้วนะฮะลูกนี้ สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ ได้ลูกหยอดมาหนึ่งแต้มครับหยอดหน้าซ้ายโอ้โห ออกครับลูกนี้ สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ ตอนนี้พี่อุ้ยจะเจาะไปไหนครับ ไปหาเจ้าบอลครับเจ้าบอลเปิดสวยครับ ไหลเข้ามาโอ้โหครึ่งรอบสวยงามครับเจ้าบอลลูกนี้ สกอร์ตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ เสิร์ฟโดยพี่ลอดครับ โอ้โหไปหน้าขวาเซนิดหน่อยครับแต่ไม่มีผลครับพี่ท็อปจันโอ้โห เต็มแขนเลยฮะลูกนี้ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ ฝั่งนู้นกดดันลูกเสิร์ฟหรือเปล่าครับ สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะ ไปเข้าช่องครับลูกนี้เอาแย่งกันนิดหน่อยนะครับ แต่ยังได้นะครับพี่ท็อปจันติดเกี้ยวโอ้ ติดเข่าเจ้าบอลนะลูกนี้ สวยงามนะครับ
พี่ใหม่มา
มาพี่มา
มาซ้อมเหลี่ยมเดิมหน่อย
ได้พี่ได้ได้
เต้โคตรไวเลยว่ะ
ผมไม่ได้เล่นนานพี่โอ้ระบบหายใจรู้เลย
แปลไม่กินเลย
ใช่พี่
พกเงินไปสักคนละสองหมื่นพอ
ใช่
ไปบุกเลย
เหลี่ยมนี้สบายเลย
กินพอกินเสร็จแล้วเราก็ได้ตั้งแต่ทำงานเดือนนึงแล้วมา
สกอร์สองต่อหนึ่งนะฮะ หลอดเจาะลูกเสิร์ฟหน่อยครับไปไหนครับลูกนี้เอาแล้วครับสบายครับ พี่อุ้ยเห็นแล้วครับลูกนี้ท็อปจันโอ้โหเตะหายครับ หนึ่งต่อสองนะครับ เจาะเจ้าบอลลูกนี้ครับพี่หลอดว่าไงไหลไปลำบากหน่อยครับโอ้โหเตะออกครับลูกนี้ บอล ตัวเตะเนี่ยเป็นเจ้าบอลซ้ายนะครับ
เอ้ยได้เฉยตัวยกชื่ออะไร
อ๋อครับ สกอร์สองต่อสองนะครับ อ๋อครับตรงนี้ อ๋อลืมไปนะครับสกอร์สองสามสองต่อสามแล้วนะครับ เนื่องจากลูกนี้ครับผม รอเจาะหน้าในลูกนี้โอ้โหไม่พลิกครับลูกนี้ น่าเสียดายนะ สกอร์สามต่อสองครับ อุ้ยว่าไงลูกนี้ครับ รอจับหนึ่ง สองโอ้โหสวยงามครับเจ้าบอลเตะเต็มข้อตรงนี้ สองต่อสามครับ เตะดีครับลูกนี้ สกอร์สามต่อสองนะครับ เอาแล้วลูกนี้ออกครับ สกอร์สองต่อสามครับ เสิร์ฟโดยพี่ลอดนะครับ พี่ลอดแกก็จะซ้อมอยู่สนามงามวงวานนะครับ โอ้โหดึงซ้ายได้สวยครับพี่ท็อปตรงนี้ สกอร์สามต่อสองครับ หยอดลูกนี้ครับรอจับหนึ่งสองเจ้าบอลครึ่งรอบโอ้โหสวยงาม สกอร์สองต่อสามครับ โอ้ไปลูกนี้ครับ โอ้โหติดเกลียวครับพี่รอดไหลไปอย่างนี้โอ้โหไหลไปไหนครับพี่รอด <laughs> โอ้โหไหลไปนู่นแล้วครับไปอีกสนามหนึ่งนะ สกอร์สามต่อสองอยู่นะครับ ไปครับเจ้าบอลเปิดหัวครับพี่รอดเดไว้อย่างนี้เจ้าบอลเตะได้ไหมโอ้โหดึงหน้าขวาเลยครับ สกอร์สองต่อสามครับ เซตนี้บอกเลยครับล็อกกันนานนะฮะ พี่ท็อปลากเล่นเองครับลูกนี้โอ้โหเต็มข้อครับ สกอร์สามต่อสองครับ ดุยเสิร์ฟลูกนี้ออกครับโอ้โหสาพลิกเน็ตแล้วนะฮะ สกอร์สองต่อสามครับ อ่าเปิดซ้ายครับลูกนี้กลางคอร์ดครับ ไม่มีผลครับโอ้โห พี่ท็อปนี่เตะได้ทุกจุดนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ต้องยอมนะครับพี่ท็อปนี่ เตะหนักเตะแรงนะ ช่วงนี้ก็ตามสภาพแล้วครับ อายุด้วยนะฮะ สกอร์สามต่อสองครับ เข้าช่องลูกนี้ครับพี่รอดจับหนึ่ง สองโรยมาอย่างนี้เจ้าบอลเตะโอ้โหสวยงามครับ สกอร์สองต่อสามครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ น่าจะล็อกกันอีกนานนะฮะ สามทุ่มแล้วปะ โอ้โหตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับ วันนี้วันที่ วันอังคารนะครับ วันที่เจ็ดนะครับมีนานะ
ป่านนี้ยังไม่เอาออกนี่
สนามสาธรนะครับเตะกันทุกวันนะเผื่อใครสนใจนะครับเข้ามาได้นะฮะ สกอร์สองต่อสามครับ เข้าช่องลูกนี้ครับยังอยู่นะครับพี่อุ้ย พี่ท็อปว่าไงลูกนี้โอ้โหดึงหน้าซ้ายเต็มข้อครับ สกอร์สามต่อสองครับ หยอดลูกนี้ไม่ข้ามนะครับออกนะครับลูกนี้ สกอร์สองต่อสามครับ พี่หลอดไปไหนลูกนี้หยอดครับโอ้โหพี่อุ้ยยังอยู่ครับ ยกสวยงามครับลูกนี้โอ้โหเต็มข้อครับ ตอนนี้วัดกำลังกันอย่างเดียวนะ สกอร์สามต่อสองครับ เข้าช่องตรงนี้พี่รอดจับหนึ่ง ไหลไปเจ้าบอลโอ้โหตีเกี่ยวไม่อยู่นะครับตรงนี้โอ้โห น่าเสียดายนะ สกอร์สองต่อสามนะ เสิร์ฟโดยพี่รอดนะครับ โอ้โหจะวัดหัวเน็ตอย่างเดียวนะครับตอนนี้ครับ เนื่องจากเสิร์ฟไม่กินนะ สกอร์สามต่อสองครับ ขนาดเกมสิบนะครับ บอกเลยครับล็อกกันนานมากนะครับ โอ้โหเจ้าบอลเตะดีครับลูกนี้ ขนาดครึ่งรอบนะครับ สกอร์ สองต่อสามครับ หลอดเข้าช่องครับลูกนี้เอาครับเหล็กหรือเปล่าครับเอายังได้ครับพี่ท็อปตีหัวตีเกี่ยว บอลเขียวโอ้โห ลูกนี้เจ้าบอลกล้าเล่นก่อนนะครับเกือบไม่ได้เกือบไม่รอดนะครับลูกนี้ เอาครับตอนนี้สกอร์สามต่อสามนะครับ เกมสิบไม่ดิวนะครับ วันนี้ก็ล็อกกันครึ่งชั่วโมงแล้วนะ พี่ท็อปว่าไงเขียวเอาติดหลังเท้า ไหลมาเจ้าบอลแก้ไขยังไงตีหัวโอ้ไปไหนครับเจ้าบอล <laughs> ไม่มีจังหวะเล่นนะฮะ สกอร์สามต่อสามนะครับ โอ้โหลูกนี้น่าเสียดายนะครับ สามต่อสามนะฮะ โอ้โหกระแทกลูกนี้ครับออกไปเยอะนะ สกอร์สามต่อสามนะฮะ ไปครับพี่รอดจับซ้ายครับ ยกด้วยขวาครับเจ้าบอลไกลนะครับลูกนี้โอ้ เจ้าบอลเตะใส่เน็ตเลยครับลูกนี้ สกอร์สี่ต่อสามครับ ไปหาพี่รอดเลยครับออก ออกครับลูกนี้ สกอร์สามต่อสี่นะครับ เกมสิบนะครับไม่ดิวนะครับ พี่อุ้ยจับซ้ายยกด้วยขวาครับ โอ้โหติดหลังเท้าไม่อยู่นะ สกอร์สี่ต่อสามนะฮะ พี่อุ้ยไปไหนครับลูกนี้ไม่ข้ามเหมือนกันนะฮะ มาดูพี่รอดเสิร์ฟกันบ้างนะครับ เกมสิบนี่มันก็ห่างอยู่นะฮะ สกอร์ยังสามต่อสี่นะครับ ตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ สนามปิดสามทุ่มนะครับตอนนี้สามทุ่มแล้วนะฮะ เอาแล้วครับติดเกี่ยวครับ เจ้าบอลไกลนะครับโอ้โหเจ้าบอลเตะลูกนี้ครับ เตะแป๊กนะครับลูกนี้ครับ ถือว่าแก้ไขได้ดีนะครับบังเอิญว่าตำแหน่งที่ตรงนั้นไม่มีคนยืนอยู่พอดีนะ สกอร์ขึ้นมานะครับเป็น สี่ต่อสี่นะฮะ สี่ต่อสี่นะครับเกมสิบนะครับ ยังเหลืออีกตั้งหกแต้มนะครับ เอาครับพี่ท็อปเปิดซ้ายครับ พี่อุ้ยยกครับเขียวครับลูกนี้โอ้โหหนักแน่นนะครับลูกนี้ สกอร์สี่ต่อสี่นะฮะ พี่อุ้ยเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ไล่หน้าซ้ายครับ เจ้าบอลเตะได้ไหมโอ้โหเตะเร็วนะครับลูกนี้ บอกเลยครับ ตัวเตะนี่ต้องอดทนและแข็งแรงด้วยนะฮะ เพราะเนื่องจากเหลี่ยมนี้ครับล็อกกันนานนะครับ เสิร์ฟไม่กินกันนี่ก็ต้องล็อกกันไปเรื่อยนะครับ เอาละพี่ท็อปโอ้โหเตะลูกนี้ครับเกือบพี่รอดเกี่ยวนะครับลูกนี้น่าเสียดายนะ นะครับตอนนี้พี่อุ้ยได้เสิร์ฟนะฮะ บอกเลยครับเหลี่ยมนี้ครับ ไม่ได้กินกันง่ายๆนะฮะ เอาครับห่างนิดหน่อยครับโอ้โหเจ้าบอดเตะดีครับลูกนี้ ถือว่าแก้ไขได้ดีนะครับ เกมสิบไม่ดิวนะครับที่สนามสาธรนะครับ ว่างๆใครก็เข้ามาได้นะครับ เอาแล้วครับมีดิ้นนิดหน่อยครับพี่ท็อปโอ้โหเต็มข้อครับตรงนี้ครับ สกอร์สี่ต่อสี่นะครับ ครับพี่หลอดเปิดครับเจ้าบอลยกเตะลูกนี้โอ้โหพี่หลอดยกสวยนะลูกนี้ สกอร์สี่ต่อสี่นะ ลูกนี้ออกนะฮะ สกอร์สี่ต่อสี่ครับ พี่อุ้ยเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ยอเจ้าบอลครับเจ้าบอลลากเล่นเองครับลูกนี้ว่าไงครับโอ้โห ถือว่าทำได้ดีเนี่ย สกอร์สี่ต่อสี่นะครับ มาลุ้นกันครับว่าใครจะเอาอยู่ครับโอ้โห เอาจนได้ครับลูกนี้พี่รอดครับถือว่าสุดยอดนะฮะ สกอร์ห้าต่อสี่นะครับ ยอดลูกนี้ไม่ข้ามนะครับเอาละครับ ฝั่งทีมงานอัญชลีนะครับกับพี่รอดนะครับ ขึ้นมาหนึ่งแต้มนะครับ สกอร์สี่ต่อห้าครับ พี่อุ้ยว่าไงครับลูกนี้ เปิดเจ้าบอลเปิดว่าไงครับเจ้าบอลโอ้โห ตัดสินใจผิดนะครับขึ้นไปเขียวนะครับไม่กล้าไม่เตะนะฮะ ทำให้ฝั่งพี่ท็อปจันนะครับขึ้นมาเสมออีกแล้วนะฮะ เป็นห้าต่อห้านะครับ เอาครับมาลุ้นกันครับ เจาะไปไหนครับเอาครับเห็นช่อนหรือเปล่าครับ เขาบอลว่าไงโอ้โหครึ่งรอบครับตรงนี้ถือว่าสวยงามครับ ห้าต่อห้านะครับ โอ้โหลูกนี้เกือบพลิกนิดนะ ห้าต่อห้านะครับ ไปครับไปรอจับหนึ่งครับ ไหลมาเจ้าบอลตีได้ไหมครึ่งรอบครับลูกนี้โอ้โห ถือว่าทำได้ดีนะ ห้าต่อห้านะครับ เอาละพี่ท็อปเปิดซ้ายครับ ลากเล่นเองครับลูกนี้เขียวเข้าช่องนะครับโอ้โห สกอร์ห้าต่อห้านะครับ พี่อุ้ยไปไหนครับยอดลูกนี้เอาพี่รอดจับหนึ่งครับ ยกมาเจ้าบอลโอ้โห สกอร์ห้าต่อห้านะครับตอนนี้ครับ ไล่หน้าขวาครับโอ้โหแน่นมากนะครับหน้าขวาเนี่ย โอ้โหติดแปรครับ แลกข้ามนะครับน่าเสียดายนะครับเหลี่ยมนี้ เต็มแปรพี่รอดเลยนะ <laughs> สกอร์ห้าต่อห้านะครับเสิร์ฟโดยพี่อุ้ยครับโอ้โหลูกนี้หยอดไม่ข้ามนะ
โอ้ยเสิร์ฟเสียเยอะนะแกแกเสิร์ฟวัดไง
ครับ สกอร์ห้าต่อห้านะครับ มาดูพี่รอดเสิร์ฟบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ ช่องด้วยนะฮะ เอาละครับลูกนี้ครับพี่รอดเสิร์ฟพลิกเน็ตนะฮะ สกอร์ขึ้นมาหนึ่งแต้มครับเป็นหกต่อห้าแล้วนะครับ มาดูลูกเสิร์ฟพี่รอดอีกทีหนึ่งนะฮะ ไปไหนครับลูกนี้พลิกเน็ตอีกไหมโอ้โหไม่พลิกครับโอ้โห ลั่นนิดหน่อยครับแต่ไกลนะครับพี่ท็อปเอาแล้วครับสบายครับ แต้มไม่แต้มครับเจ้าบอลให้คำตอบครับโอ้โหยังอยู่ครับ โอ้โหลูกนี้ครับ กว่าจะได้แต้มนะ ล็อกกันไปสองสามช็อตเลยนะ สกอร์เจ็ดต่อห้านะครับ หยอดลูกนี้ครับโอ้โหสวยงามครับ ยังอยู่ในจุดนะครับโอ้โหสวยงามครับ สกอร์ตอนนี้ห้าต่อเจ็ดแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเหลือห้าแต้มนะครับ ส่วนฝั่งเจ้าบอลนะครับ เหลืออยู่ สามแต้มเองนะฮะ พี่หลอดบอกไฟส่องนะครับ ยกไม่ได้นะครับลูกเมื่อสักครู่นี้นะฮะ แต่น้องบอลถือว่าแก้ไขได้ดีนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะ ช่อง Sepak Takraw นะครับ จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับโอ้โหพี่ท็อปว่าไงลากเล่นเองลูกนี้ หายสิครับโอ้โหเต็มข้อครับลูกนี้ สกอร์ห้าต่อเจ็ดนะครับโป่งไปครับ เจ้าบอลเปิดครับลูกนี้เจ้าบอล เขียวโอ้โหกล้าเล่นนะครับลูกนี้ หยอดเบาๆนะครับ สกอร์เจ็ดต่อห้าครับ เกมสิบนะครับ พี่ท็อปเปิดซ้ายครับ อุ้ยยกห่างครับไม่มีผลนะครับสำหรับพี่ท็อปครับ สกอร์ห้าต่อเจ็ดนะครับ มาดูพี่อุ้ยเสิร์ฟกันบ้างครับ โป่งอีกแล้วครับตอนนี้ครับ ซื้อเกมเตะอย่างเดียวนะครับว่าจะ เขียวได้หรือเปล่าครับโอ้โหถือว่าเจ้าบอลเล่นดีนะตรงนี้ สกอร์เจ็ดต่อห้านะครับเสิร์ฟโดยพี่รอดครับลูกนี้เข้าช่องครับ พี่อุ้ยยังถือว่าเอาอยู่นะครับพี่ท็อปว่าไงลูกนี้โอ้โหดึงหน้าขวานะครับ สกอร์ห้าต่อเจ็ดนะครับอุ้ยโป่งอีกแล้วครับตอนนี้ครับ วัดเกมชงครับ ว่าจะมองเห็นหรือเปล่าครับโอ้โหเจ้าบอลกล้าเล่นนะครับลูกนี้ ถือว่าครึ่งรอบได้ดีนะครับ สกอร์ตอนนี้เจ็ดต่อห้านะครับ เริ่มล็อกอยู่แล้วครับพี่ท็อป พี่ท็อปเปิดซ้ายครับ พี่อุ้ยยกสวยงามครับ โอ้โหพี่ท็อปลูกนี้ครับ กดใส่เน็ตเลยนะลูกนี้น่าเสียดายนะครับ สกอร์แปดต่อห้านะครับตอนนี้ครับ เกมสิบนะครับ พี่รอดเสิร์ฟไปโอ้โหจับสวยครับ พี่ท็อปว่าไงโอ้โหดึงหน้าสายสุดเลยนะ สกอร์ห้าต่อแปดนะครับตอนนี้ครับ โอ้โหตอนนี้เสิร์ฟไม่กินแล้วนะฮะ
นะกับท็อปจันทร์ฉายาดาเดียนนะครับ
สกอร์แปดต่อห้านะครับอีกสองแต้มนะครับเกมนะครับ ต้องดูว่าพี่รอดจะเสิร์ฟไปทางไหนนะครับ เกมสิบนะครับลูกนี้ว่าไงโอ้โห เป็นไง เอาละครับลูกเดียวเกมนะครับ เก้าต่อห้านะครับ พี่อุ้ยรับเมื่อสักครู่นี้ก็แตกนะครับโอ้โหลูกนี้ออกนะครับ อ่ารับสกอร์ตอนนี้ห้าต่อเก้านะครับ จบเกมนี้ปิดไฟพอดีนะครับ เนื่องจาก สามทุ่มแล้วนะครับเจ้าบอลต้องออกลูกเตะติดเกี่ยวครับยังอยู่ครับ เอาแล้วครับ รอบสองโอ้โหล้นครับเจ้าบอลเวอร์ไม่ถึงครับเอาแล้วครับพี่ท็อปทำแต้มได้นะลูกนี้ น่าเสียดายนะครับลูกนี้โอ้โห สกอร์หกต่อเก้านะครับ ตอนนี้ใครจะหมดก่อนกันครับ เจ้าบอลหรือพี่ท็อปจันครับลูกนี้โอ้โหเต็มข้อครับ เหลี่ยมนี้บอกเลยครับล็อกกัน เกินครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ เนื่องจากแปรไม่มีบล็อกนะครับ เก้าต่อหกนะครับลูกเดียวเกมครับลูกนี้โอ้โห เกมเพราะลูกพลิกเน็ตนะครับจบเกมนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ จะได้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ครับพี่รอดนะครับ เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สิบต่อ หกนะครับ